สวัสดีค่ะ อาจารย์ย่านะคะ สถาบัน Moya Eyebrow Academy นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ลบคิ้วผลิตภัณฑ์ Moya นะคะ ก่อนอื่นย่าต้องแนะนำก่อนนะคะว่าในส่วนตัวเนี่ยที่ทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมานะคะ ค่อนข้างที่จะตั้งใจนะคะ ตั้งใจอยากให้ ผลลัพธ์หรือผลิตภัณฑ์มันออกมาดีนะคะ เพื่อให้ช่างสักคิ้วคนไทยได้ใช้ในราคาที่เอื้อมถึงนะคะ คุณสมบัติของเนื้อเจลเนี่ยย่าคิดค้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทดลองเองนะคะ คิดค้นมาว่าเฮ้ยมันต้องใช้เทคนิคอะไรใช้งานยังไงแบบไหนนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวแม่นะคะคือเนื้อลบนะคะ เนื้อตัวเจลมันจะเป็นมีความเป็นแบบ เนื้อเจลอะค่ะ ค่อนข้างที่จะหนืดนะคะ ไม่ไหลง่าย สามารถที่จะ control วิธีการลบคิ้ว วิธีการสกิดผิว หรือเทคนิค freehand นะคะ ที่ย่าคิดค้นขึ้นมานั่นเองนะคะ แตกต่างจากตัวอื่นยังไง แตกต่างจากที่ของเรามันเป็นเนื้อเจลค่ะ ไม่ใช่เป็นน้ำนะคะ ไม่ใช่เป็นน้ำไหลโจกนะคะ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของเขานะคะ ซึ่งมันทำให้ลูกค้าเกิดการผ่อนคลายในระหว่างที่ลบ แล้วบวกกับเสียงที่ลบไม่ได้ยินด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะหลับ บางคนบอกอุ้ยนี่ลบคิ้วเหรอคะ คือนอนหลับไม่รู้เรื่อง คือไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย แล้วก็ลบไม่เจ็บนะคะ ที่สำคัญใช้งานง่ายมากนะคะ บางเคสนะคะ ลบแค่หางคิ้วเบาๆ ไม่เกิน1 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ลบตา ลบขอบปากอะไรอย่างนี้ง่ายมากนะคะ สังเกตนะคะ อาจารย์ทาลงไปที่ผิวนะคะ ไม่มีรอยแดงเลยนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการระคายเคืองผิวนะคะ เรียบๆเฉยๆเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ตัว เจลลบคิ้ว Moya นะคะ ค่อนข้างที่จะมี คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถที่จะ control ได้ง่ายนะคะ ไม่ไหลย้อนแล้วก็ไม่กัดกร่อนเนื้อผิวนะคะ ในบริเวณที่ลบนะคะ พอลบตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาใช้ตัวนี้ทาหลังลบทันทีนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้าจะเกิดการระคายเคืองผิวน้อยลงนะคะ แค่เคสเล็กๆก็ไม่ต้องทาก็ได้ แต่จริงๆแล้วก็คืออยากให้ใช้เพื่อให้ผิวสมานขึ้นมาได้ไวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำตัวนี้ออกมาด้วยนะคะ ท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้วิชานะคะ ในเรื่องของการลบคิ้วนะคะ ประเด็นช่วงโควิดก็คือย่าไม่มีสอนออนไลน์ แต่ย่าจะมีตัวแทนแล้วก็เทรนเนอร์และครูมืออาชีพต่างๆ ที่อาศัยอยู่ตามกลุ่มแต่ละจังหวัดและในอำเภอนะคะ ใกล้บ้านไหนไปเรียนที่นั่นนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ สอนละเอียดสอนเป็นนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใช้ง่ายนะคะ ยังไงฝากแบรนด์ Moya ไว้ในใจด้วยนะคะ ย่าตั้งใจทำมากๆค่ะ อยากให้คนไทยได้ใช้ของดี แล้วก็ได้ใช้ของดีจริงๆ แล้วก็คิดค้นจากคนไทยจริงๆค่ะ ลองเองทดลองเองจนได้ฉายาว่ายืนหนึ่งตัวแม่เรื่องลบคิ้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ